การที่ป่าปัดพริก
Double kill.
แกงแห้งจนติดกาถา ป่าก็รู้ว่าแห้งผมไม่ค่อยเก่
Double kill.
ง การที่ป่าทำแห้งแม่งแย่กว่าหมูหนึ่งเชนหยุดเถอะป่าผมไม่อยากกินเสียเวลาผมแดกไอติมสักดีกว่า
Double. Double kill.
บาดซบแล้วไอ้สั
Double kill.
ตว์กูขายต้มผักกาดระวังจะโดนกูตบปากไม่อยากเป็น คนที่ไม่น่ารักก็อย่ามากวนตีนไอ้สัตว์มึงไม่ได้แค่ลมปากและมันอาจจะผิดที่กูขายผักกาด
Double kill.
แต่จะกินก็ไม่
Double kill.
ว่าไรแต่อย่ามาทำเหมือนที่ผ่าน
First blood. First blood.
ก็ที่ผ่านมาป้าโกห
Double kill.
ก
โอเคนะครับ ก็ธรรมะสวัสดีนะครับ วันนี้เรามีกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรนะครับ ก็ในวันนี้ผมจะมาสอนยิงหัว Free Fire นะครับ โดยปืนที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็จะเป็นจองควงกับ Desert นะครับ แค่สองปืนนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าที่ถ้าที่ผมไม่สอนหลายปืนนะครับ เพราะว่าการที่ยิงสองปืนนี้นะครับ ก็ก็เอาไปใช้กับปืนอื่นได้นะครับ เกือบหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็เลยสอนแค่สองปืนนี้พอนะครับ ประมาณนั้นก็อันนี้คือผมยิงเป็นตัวอย่างท่านผู้ชมดูนะประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ซึ่งนะครับผมก็จะบอกเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างในการยิงหัวว่าทำไมมัน ทำไมทำยังไงถึงให้ติดนะครับ ประมาณนั้นก็ ซึ่งอันนี้ก็ผมไม่ได้พูดนานถ้าผมพูดติดๆขัดหรือพูดไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับเนาะก็ โอเคมาเดี๋ยวเราผมมาบอกกันเดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะว่า ปัจจัยอะไรที่นะครับที่ทำให้เรายิงหัวติดหรือไม่ติดนะครับอ่ะก็อย่างแรกเลยนะครับ basic เลยก็คือ DPI ครับมีสำหรับเกมนี้คือมีผลที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ถามว่าจะเล่นแบบไม่ปรับได้ไหมได้ครับ แต่นั้นก็ต้อง ก็ต้องแบบฝึกหน่อยนะครับเนาะก็ว่ามันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ อยู่ที่ความชินของแต่ละคนด้วยนะครับก็ ซึ่งถามว่าปรับ DPI ดีกว่าไหมสำหรับผมถือว่าดีกว่าด้วยนะครับนะแต่ถ้าเครื่องใครที่แบบมันแบบปรับ DPI แล้วมันรับไม่ไหวแนะนำก็อย่าปรับดีกว่านะครับก็ให้เล่นปกติ ตามที่มันตามที่เครื่องให้มาจะดีที่สุดนะครับ แต่แค่ก็ต้องฝึกนิดนึงอะเนาะ ก็โอเคมา ก็ซึ่ง DPI นะครับที่ผมใช้นะครับ ก็คือสำหรับผมตอนนี้คืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบ นั่นเองนะครับ ตามที่ผมเคย เคย ตามที่ผมเคยเปิดตั้งค่าในคลิปนะครับเนาะก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปกลับไปดูกันได้อยู่ในช่องเลยนะก็ไปหาเอากันเองแล้วกันนะครับ ก็ นะครับก็ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ไม่ถนัด DPI ที่ค่อนข้างสูงๆแบบแบบผมนะครับเนาะก็แนะนำนะให้ปรับอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อย พอนะครับกำลังกลางๆพอดีเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนใครที่ ที่แบบอยากเล่น DPI สูงๆได้นะครับ แต่เครื่องไม่รองรับ หนึ่งพันสี่สิบ ใช่ไหมไม่รองรับ DPI สูงๆ ก็แนะนำให้ปรับ เก้าร้อยหกสิบ พอนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่ผมแจกตั้งค่านะครับ ผมก็มีเขียนอยู่นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับเนาะก็ประมาณนั้นนะครับก็ คือมันจะมีบางเครื่องที่ไม่ไม่รองรับพวก DPI สูงๆ อยู่นะรองรองรับสูงสุดแค่ เก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบ นะประมาณนั้นเนาะ ก็โอเคมา ซึ่งอย่างต่อไปนะปัจจัยอย่างต่อไปนะครับก็คืออะไรใช่ไหมครับ ก็คือปุ่มนะครับใช่ ปัจจัยต่อไปที่ทำให้เรายิงหัวคมขึ้นก็คือปุ่มเลยนะครับ ซึ่งปุ่มมีผลมากค่อนข้าง มากมาเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับเนาะแต่ก็ไม่ได้เท่าเท่า DPI นะครับสำหรับผมนะก็มันปุ่มนะครับ อันนี้อยู่ที่ความถนัดนะครับ จะปรับตามกันได้ก็ได้ครับ แต่แค่จะอาจอาจจะไม่ค่อยชินช่วงแรกๆครับ ก็ต้องฝึกอะเนาะใครจะปรับปุ่มตามผมก็ปรับได้นะครับ ซึ่ง ปุ่มที่ผมใช้นะครับก็คือ สี่สิบ เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นค่อนปุ่มที่ค่อนข้างเล็กมากนะครับสำหรับผมที่ใช้มานานมากผมยังบางทียังกดไม่ค่อยติดเลยนะครับ ใช่นะครับผมยังกดไม่ค่อยติดเลย ซึ่งใครที่จะปรับตามผมก็ ก็แนะนำให้ฝึกฝึกให้จนชินก่อนแล้วค่อยเอาไปยิงจริง ๆ จะดีกว่านะครับเนาะก็ซึ่งถามว่าฝึกนานไหมก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ความความเก่งของท่านผู้ชมว่าจะฝึกเร็วไม่เร็วนะครับ ซึ่งสำหรับผมว่าฝึกนานไหมก็จำไม่ได้นะครับเนาะ ก็โอเคแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ไม่ถนัดปุ่มเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมแนะนำให้ปรับแค่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ พอนะครับ แต่ถ้าใครที่ ยังไม่ทันยังยังมันสลับสลับเรายังเล็กไปนะก็ให้ปรับที่ เอ่อสัก หกสิบ ขึ้นไปแล้วนี่อันนี้คืออยู่ที่ความถนัดแต่ละคนเลยนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถบอกให้เป็นตัวเลขจริง ๆ ได้นะครับนะซึ่งแต่จริงแต่ถ้าจะให้ไปฝึกนะครับก็ฝึกได้นะครับ อยู่ที่ว่าทุกคนจะอยากฝึกไม่ฝึกนะครับเนาะซึ่งช่วงแรกยังไงไม่มีทางชินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งช่วงแรกที่ผมปรับก็ไม่ชินเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับปุ่มนะครับ แต่อ๋อผมลืมบอกนะครับสำหรับใครที่ปรับ DPI น้อยๆนะครับ แนะนำให้ปรับปุ่มใหญ่ๆนะครับอ่ะส่วนใครที่ปรับ DPI สูงๆหน่อยนะแนะนำให้ปรับปุ่มเล็กๆนะครับ จะค่อนข้างที่จะดีและ balance นั่นเองนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการวางปุ่มอะไรด้วย อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้น โอเค อย่างปัจจัยอย่างต่อไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่เครื่องโดยเฉพาะเลยนะว่าจะมีมันสามารถปรับได้ปรับไม่ได้นะครับ ก็คือความเร็วตัวชี้นะครับ ซึ่งอันนี้ตัวคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ ก็ถ้าปรับอันนี้ถ้าที่ผมฟังมาคือมันจะ ทำให้หน้าจอหันเร็วขึ้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งมันมีแค่บางเครื่องเท่านั้นนะครับ บางรุ่น นะครับเนาะก็ต้องทำใจนะเรื่องใครไม่มีนะครับ ซึ่ง การปรับผมก็เคยผมก็บอกวิธีการปรับใน คลิปที่เปิดตั้งค่าให้ท่านผู้ชมแล้วนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะครับ อย่างปัจจัยอย่างต่อไปนะครับ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นที่บางที่เป็นบางรุ่นเหมือนกันว่าทำได้ไม่ได้นะครับ ก็คือ ความถี่เฮิร์ตใช่ครับในการปรับพวกสัมผัส อันนี้ผมเรื่องนี้ผมไม่ค่อยรู้นะถ้าผมพูดคำศัพท์ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องผมนะครับ มันสามารถปรับความถี่เฮิร์ตในการ refresh ไหมไอความถี่ในการ refresh เนี่ยมันสามารถปรับได้ครับ ซึ่ง ถ้า refresh ธรรมดาเนี่ย อันนี้มันขึ้นอยู่ที่ว่าเครื่องไหนให้มาเท่าไหร่นะ มันจะมีบอกทุกท่านผู้ชมลองไปดูสเปคของสเปคที่เขาเคยบอกในเครื่องท่านผู้ชมดูนะว่าเขาให้มาเท่าไหร่นะครับ ถ้า ซึ่งเครื่องผมมันปรับได้ถึง หนึ่งพันสี่สิบสี่ นะครับ แต่มันไม่ค่อยแนะนำแต่ผมสำหรับผมคือไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ บางเครื่องนะครับ อย่างเช่น iPhone ถ้าผมจำไม่ผิดคือปรับอยู่ที่ หกสิบ กับ เก้าสิบ เนี่ยแหละมั้ง คือมัน iPhone มันปรับได้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่รู้วิธีปรับเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมจะเครื่องผมมันก็สามารถปรับเป็นระบบระบบอัจฉริยะ ก็คือปรับไปเองแบบ คือมันจะแบบให้ให้ ให้แบบพวกหุ่นยนต์ปรับเองอะไรประมาณนี้ คือมันเป็นเหมือน auto อะครับ ประมาณนั้นเนาะ ซึ่ง เฮิร์ตที่ผมปรับไว้ตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ซึ่งมันมีถามว่ามีผลไหม มีผลแบบในระดับ คือมีผลเลยนั่นแหละครับ พอๆกับ DPI เลยนะครับ ซึ่งทำให้ ซึ่งผลของมันก็คือทำให้เราหันหน้าจออะไรได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกอย่างเร็วขึ้นนะครับ ก็คือคล้ายๆ DPI เลยนะครับ ประมาณนั้น ก็ ใช่ครับ ซึ่งมันบางเครื่องมันไม่มีปรับนะ เครื่องรุ่นเก่าๆอาจจะไม่มีนะครับ หรือ หรือบางเครื่องให้มาน้อยก็ ก็ต้องทำใจเนาะ แต่ก็ แต่มันก็อยู่ที่ความถนัดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าผมบอกงี้แล้วมันจะแบบทำให้ยิงหัวไม่คมเลยนะครับ ก็ไม่จำ ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับ สมัยก่อนนะ ผมใช้เครื่องเก่าผมก็ไม่ได้สนใจเลยพวกนี้ผมก็ยิงได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ความเก่งของแต่ละคนความฝึกฝนเลยเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับปัจจัยที่ผมคิดว่ามีผลนะครับ แล้วก็ถ้าอนาคตมีอีกเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะที่ผมนึกออกเนาะ โอเคมาเดี๋ยววันเดี๋ยวกลับเข้าสู่ประเด็นของหลักของคลิปนี้คือการสอนวางเป้ายิงหัว หรือสอนยิงหัวนั่นแหละนะก็ซึ่งผมจะมาสอนแบบละเอียดที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับ ก็คือผมจะสอนสามระยะนะครับสำหรับอ่าอันนี้เออผมลืมบอกปืนแรกที่ผมจะสอนคือ Desert ใช่ไหมครับก็ผมจะสอนสามระยะครับก็คือ ไกลกลางใกล้นั่นเองนะครับ ซึ่งอ่ะผมจะมาสอนระยะแรกก็คือไกลกันก่อนนะครับ ก็ถ้าระยะไกลนะครับผมแนะนำให้วางเป้าข้างๆหัวนะครับ จะด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับ ก็ หลังจากที่วางแล้วหรือจะวางตรงเอวก็ได้นะครับทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับ จะวางตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าใต้ตีนได้ไหมได้ครับ แต่สำหรับถ้าวางเป้าใต้ตีนผมแนะนำให้ สำหรับคนที่ปรับ DPI ไม่ไม่ได้ปรับ DPI หรือหรือปรับ DPI น้อยๆนั่นเองประมาณนั้นนะครับ ก็ซึ่ง สำหรับผมผมจะวางเป้าไว้ อย่างที่ผมบอกคือตรงตรงระหว่างเอวกับตรงข้างๆหัวนะครับ แล้วก็ วิธีการลาก Desert ของผมก็คือหรือลากพวกปืนกลอะไรเนี้ยพวก ยู เอ็ม พี อย่างเงี้ยอ่ะประมาณนั้นก็ให้ผมจะลากคือลากขึ้นตรงๆนะครับประมาณนี้ นี่อันนี้ติดตัวนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้คมเลยขนาดนั้นเนาะก็มันก็ต้องมีติดตัวกันบ้างเนาะ ประมาณนี้เห็นไหมวางไว้อย่างนี้อ่ะลองผมลองวางไว้ข้างๆ ตรงเอวบ้างอ่ะตรงเอว ตรงเอว นี่ติดตัวนะครับ ติดตัว <laughs> ซึ่ง ผมจะวางไว้ ผมจะวางไว้ข้างหัวบ่อยสุดนะครับ ตรงเอวไม่ค่อยวางเนาะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาเราไฟด้วยนะครับ เนาะ ประมาณนั้น ก็โอเค อย่างต่อไปก็คือระยะกลางนะครับ ซึ่งระยะกลางผมก็จะใช้อยู่สองแบบก็คือลากขึ้นตรงๆนะครับ โดยอ่ะผมจะบอกก่อน วางเป้าก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ข้างๆหัวกับเอวนะครับ อ่ะ ซึ่งผม ซึ่งระยะกลางๆเนี่ยผม ผมจะใช้อยู่สองแบบก็คือลากขึ้นตรงๆนะครับ แต่ให้ลากแรงขึ้นนะครับ อ่ะ ให้กะระยะเอานะครับ อันนี้ก็คือต้องเอาอยู่ที่ความจริงของท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ ลาก ลากตรงๆก็ทำได้นะครับ แต่ซึ่ง แต่ถ้าให้แต่ผมแนะนำคือให้ลากตัว J จะดีกว่านะครับนะ อ่ะ อ่ะ ลองผมจะทำให้ดู เดี๋ยวติดตัวเลย แต่ก็อันนี้ก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับเนาะ อ่ะ เห็นไหม จังหวะด้วยนะครับ อันนี้คือตัว J เนาะ คือมันก็ลากตรงๆได้ครับสำหรับระยะกลางเนาะ ลากตรงๆได้ ประมาณนี้ โอเค อย่างต่อไปคือระยะจูบหรือระยะใกล้ใช่ไหมครับ ก็แนะนำให้ละให้เอาเป้าไว้ข้างๆหัวจะดีที่สุดนะปิดตรงเอวก็ได้นะครับ แต่ก็แนะนำให้ข้างๆหัวที่สุด แล้วก็ลากตัว J ใช่ครับ แต่ให้แรงขึ้นนะครับ ให้แรงขึ้นกว่าตอนตอนลากระยะกลางๆนะครับนะ ก็ให้ทุกคนกะเอานะ ผมก็บอกไม่ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ประมาณนี้ เห็นไหม ติดรัวๆเลย เออ เดี๋ยวผมแป๊บนึง เห็นไหมท่านผู้ชม ปึ๊บ เห็นไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปึ๊บ นี่เห็นไหม นะครับ ซึ่งถามว่าลากตรงๆได้ไหม ก็ได้ครับ แต่แค่ต้องกระตุกเอา กระตุกเป้าเอานิดนึงนะครับ หรือจะท่านผู้ชมนะครับ จังหวะบางจังหวะให้ลากเป็นแบบลากขึ้นลากลงก็ได้ครับ อย่างนี้ อ่ะ ซึ่งผมก็จะใช้ผสมกับตัว J เข้าไปนะครับ ซึ่งแต่ผมจะใช้ตัว J มากกว่านะครับ เห็นไหม แล้วขึ้นลากลงก็ทำได้นะครับ แต่ผมว่าตัว J โอกาสติดสูงกว่าเนาะ แล้วก็บางจังหวะก็อาจจะดีกว่าด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Desert นะ ผมก็อาจจะสอนเร็วนิดนึง ถ้าสอนไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไประยะ ต่อไประยะอะไร ต่อไปลูกซองนะครับ ซอง ซองควง ซองยาว ซองสเปซอะไรก็ใช้วิธีนี้กันหมดได้เลยนะครับนะ ก็ซึ่งผมจะสอนอยู่สองระยะนะครับ สำหรับซองควงคือกลางกับใกล้นะครับ ซึ่งผมจะมาสอนระยะกลางกันก่อนนะครับ ระยะกลางนะ ผมก็จะใช้วิธีก็คือตัว J เลยนะ โดยการที่จะเอาเป้าไว้ เอาไว้ตรงตรงเอวจะดีที่สุดนะสำหรับระยะกลางหรืออยู่ตรงข้างๆหัวก็ได้นะครับ แต่แค่ลากเบาๆนิดนึงนะครับ ก็ลากติดเหมือนกันเห็นไหม นะครับ แต่แต่สำหรับผมก็แล้วแต่นะ แล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ จะลากถ้าเป้าไว้กลางๆเอวก็ทำได้เหมือนกันเห็นไหมเอาแป๊บนึง อ่ะ ว้าวเลยเออนี่ประมาณนี้เห็นไหมได้เหมือนกันนะครับ ระยะสำหรับระยะกลางเนาะ ก็อันนี้ส่วนเรื่องการลากยิงอันนี้ให้ท่านผู้ชมไปกะในการยิงเอาเองกันเลือกกันนะไปฝึกฝนกันเอาเองให้ตัวทำตามความชินของ ของของแต่ละคนนะครับ ประมาณนั้นโอเค ต่อไปนะครับอย่างต่อไประยะที่สองนะครับก็คือระยะจูบหรือระยะใกล้นะครับ ก็ให้ลากตัวผมจะใช้ก็คือวิธีลูกซองนะผมจะวางไว้ข้างๆหัวเลยสำหรับระยะจูบนะครับ โดยที่จะลากตัว J ใช่ครับใช้ตัว J ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมใช้ตัว J แบบเกือบทุกครั้งเลยนะครับ ใช่ครับผมใช้จะใช้ตัว J ในการลากบ่อยนะครับท่านท่านท่านผู้ชมลองสังเกตดูในคลิปเอานะครับ แล้วก็แล้วก็บางจังหวะนะผมก็ถ้าเป็นระยะจูบเนี่ยบางทีนะผมจะใช้เอาเป้าไว้ข้างข้างบนหัวอย่างเงี้ยแล้วก็ ลากขึ้นลากลงเอาอย่างงี้นะเป็นตัว J แบบเป็นเอ้ยเป็นเป็นตัว U นะครับอ่ะไม่ใช่ตัว J เป็นตัว U แทนนะเอาเป้าอย่างเงี้ย ก็ติดเหมือนกันนะครับแต่ก็แต่ผมแนะนำให้เอาเป้าไว้ข้างๆหัวแล้วก็ลากเป็นตัว J จะดีที่สุดนะครับเนาะ โอเคประมาณนั้น อืม วางไว้ข้างบนหัวก็ได้นะครับซึ่งจังหวะที่วางไว้ข้างบนหัวผมแนะนำให้จังหวะที่แบบ ถ้าคือถ้าเราวางเป้าไว้บนหัวแล้วก็ลากเป็นตัว U มันจะค่อนข้างทำให้ช็อตเราสวยนะประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าเราเน้นยิงก็เอาตัว J เนี่ยแหละดีสุดแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับหรือระยะที่แบบมันจูบแบบจริงๆนะครับก็ผมก็จะชอบเอาวางไปเอาทุยเอาเป้าวางไว้บนหัวแล้วก็ลากแล้วก็ลากเป็นตัว U ประมาณนั้นนะโดยแรงๆนะก็ให้ไปกัดระยะกันเอาเองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการยิง นะครับก็ พวกทุกเกือบทุกปืนเลยก็ใช้วิธีนี้นะครับซึ่งพวก ยู เอ็ม พี อย่างเงี้ยอ่ะพวกปืนลูดพวกพวกปืนลูดผมจะขอเอามาสาธิตสักแป๊บก็ได้อ่ะ พวกปืนลูดใช่ไหมครับผมก็จะใช้วิธีในการลากนะครับก็คือลากขึ้นลากลงเลยครับใช่ผมใช้ลากขึ้นลากลง ผมใช้ลากขึ้นลากลงนะครับเห็นไหมเห็นไหมแดงเถือกเลยไหม โดยลากขึ้นลากลงผมจะผมจะเอาเป้าไว้ข้างบนหัวเลยนะครับแล้วก็ลากขึ้นลากลง ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมลากขึ้นลากลง ก็จะติดเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ก็อาจจะไม่แดงเถือกนะเพราะผมไม่ได้เก่งปืนลูกขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้โอเค โอเคก็เอาไปว่ามาสอนแค่นี้แล้วกันนะครับอันนี้มาสอนเป็นแบบ เล็กๆน้อยๆสำหรับ มาสอนปืนลูดเผื่อแบบแถมนิดสักนิดนึงนะประมาณนั้นโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็โอเคอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ถึง ห้าพัน sub กันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ยอดวิวตกด้วยนะก็ไม่แปลกหรอกผมลงแต่ Free Fire เนาะไม่มีเวลาอัด Minecraft จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วด้วยนะครับก็โอเคเพราะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย